สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy ครับเล่นกันในโหมดไม่รู้จักจบตายนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในคืนที่ 311 แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อนะครับในคืนที่ 311 ถึง 320 นะครับดำเนินการต่อคืนที่ 311 ครับผมซอสบาท6สเปียตอน4มาดูกันว่าใน EP นี้ 311 ถึง 320 เราจะต้องเจอกับศัตรูประเภทไหนนะครับ จะโหดร้ายทารุณขนาดไหน เราก็มาลองเล่นกันดูเลยเอาละครับผุดกันขึ้นมาก่อนไคไรเดอร์เราเสกพี่ผุดขึ้นมาฝั่งเขาเป็นผีอ๋อมีพวก Dead Boss มีปลาพิษอุ้ยปลาพิษเยอะมาก แต่ว่าเราไม่กลัวแล้วครับ เราสั่งบุกไปเลย เราต้องจัดการกับเจ้า Dead Boss ให้ได้นะครับ ถ้าจัดการ Dead Boss ได้ คืนนี้จะจบเร็ว เพราะว่าที่เหลือนี่เป็นมีแต่ผีปลาพิษนะ ผีปลาพิษหรือผีปลาระเบิดทำไมมันปลาทีละ303มันแรงอะไรขนาดนี้ โอ้ยคืนนี้พี่อาว่าจบไวแน่นอน เพราะว่าผีปลาพิษเนี่ยตอนนี้ก็ตายเกือบหมดแล้วนะครับ เอ้าเลยกลายเป็นว่า Dead Boss มันดันกระเด็นออกไปตรงนั้น เราจะฆ่าเขาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหผีพิษ แต่เราก็ค่อนข้างโชคดีที่ว่าผีพิษมันไม่ปาพิษ จากนอกรั้วเนาะ มันต้องเข้ามาในรั้วก่อนถึงจะปาพิษกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาในการตั้งตัว เนี่ยเราก็พยายามโจมตีกันเข้าไปก็ได้ครับ สวบเข้าไปทีนึงนี่ก็แทบหายหมดแล้วมั้งนะยังไม่หายครับใครเห็นก็ว่าหาย ทางฝั่งเขาที่ก็ตายกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะถอยหลังกลับมานิดนึงแล้วเดี๋ยวรอสวบเดี๋ยวรอสวบ สวบจังหวะนี้ Dead Boss กระเด็นออกไปข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวเราจัดการใครเอ้ยไม่ใช่จัดการผีพิษพวกนี้ให้ตายกันไปหมดก่อนแล้วกันเนาะบางทีมันก็โดนเรากระโจนใส่กระโดดใส่แล้วมันก็ กลายเป็นผีคลานครับกระเด็นออกไปนอกรั้วแล้วก็เป็นผีคลาน แต่ตอนนี้ Dead Boss เขายังไม่กลับมาเลยนะครับ ข้ามคืนก่อนแน่เลยพี่อามว่า แต่จะข้ามคืนก่อนหรือเราฆ่าเขาได้หมดก่อนไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันก็ผ่านคืนเหมือนกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ดี ง่าย ๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ คือขอแค่ไคไรเดอร์ไม่ตายก็พอละพี่อาร์มไม่คิดอะไรมากนะครับ สวบมันนั่นแหละสวบมันเข้าไปครับ เลือดไม่ลดเลยครับ เพราะว่าเขาDead Boss ตัวนี้เลือดเยอะมากเก่งมาก โอเค ข้ามคืน คืนที่ 312 ลุยกันต่อ มันต้องมีผีผุดมาแน่ครับ คืนนี้ระวังไว้เลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เจอผีผุดกันมานานแล้วนะ ไม่ผุดก็พุ่ง ไม่อะไรเลยครับ ไม่มีผุดไม่มีพุ่งไม่มีอะไรเลยครับผม ถ้าไม่มีอะไรเลยเราก็สั่งกองกำลังเรากลับบ้านได้เนาะไม่ต้องป้องกันไคไรเดอร์แล้ว เราก็ปล่อยเขามาเข้ามาครับ ปล่อยเขาเข้ามา เรามีกองกำลังที่คอยตั้งรับอยู่แล้ว โอ้โห ดูมันตีรั้ว ตีสามที่แตกกับเพื่อนฮะ โอ้โหดเกิน นะครับผมทีนี้จัดการครับ เอา Dead Boss ให้ตายก่อน อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ไถ Dead Boss ไปตรงนู้นแล้วครับ มี Dead Boss แล้วมี Spearton ซอมบี้ยักษ์นะครับ อ้าวโอ้โหใครโมโรไคก็มา ยันหน้าบ้านแล้วฆ่าโมโรไคให้ได้ก่อนก็น่าจะดีครับ หลังๆนี้เราโจมตีพวก Dead Boss พวกซอมบี้ Spearton ยักษ์ไม่ค่อยตายแล้วนะ แสดงให้เห็นถึงว่าเขานั้นก็มีเลือดที่เยอะขึ้นแล้วก็โหดมากขึ้นนะครับ ทั้งฝั่งเราตอนนี้ก็ยันหน้าบ้าน ทีนี้ก็ถอยหลังมานิดนึง แล้วก็สวบเข้าไปครับ ฝั่งเขานี่ตายกันเกือบหมดแล้วนะ เหลือเจ้าโมโลไค อ้าว โมโลไคก็ไม่เหลือแล้วครับ เขาเหลือแต่ Dead Boss นะครับผม ถ้าพี่อาร์มได้สวบสักครั้งหนึ่งก็อาจจะทำให้ Dead Boss ตัวนี้เลือด ลดไปได้มากมายนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง สวบหน้าเข้าไป ไม่ตายด้วย โอเค ไม่ตายก็ปล่อยมันเดินมานั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ว่าครับ ฝั่งเรานี่คือแบบว่า unit 675/50 เยอะจนเครื่องกระตุก ก็น่าจะผ่านคืนกันไปแบบนี้นะครับ 2 คืนติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ไม่สามารถฆ่า Dead Boss ได้นะ คืนที่ 313 ครับ เราไม่ได้เจอผีพุ่งและผีผุดมา 2 คืนติดต่อกันแล้วพี่อาว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนในคืนนี้ ยังเป็นผีปลาพิษมานะครับ มาแล้วครับผมผีปลาพิษหรือผีปลาระเบิดกันแน่ทีละ 228 damage ต่อให้เราจะจุกแบบว่าซุปเปอร์จุกยังไงก็ไม่น่ารอดครับผม โอ้โห ดูฝั่งเขาปาครับ พี่ก็โหดไปไง มาโจมตีเข้าไป เจ้าผีปลาพิษพวกนี้เลือดไม่เยอะ เราก็น่าจะสามารถจัดการเขาได้แบบสบายๆ แต่ตัวเลือดเยอะนี่คือซอมบี้ Spearton ที่เดินเข้าสมรภูมิมา ทีนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงโจมตีมันเข้าไปเพื่อน เรายันกันหน้าบ้านแล้ว ทางฝั่งผีปลาพิษก็พยายามที่จะเข้ามาปาพิษแบบยัดหน้าเรานะครับผม <laughs> ปาแบบยัดหน้า damage ขึ้นกันแบบยับยับครับ 305 305 นั้นของเราทั้งนั้น ถอยหลังกลับมานิดนึงดีไหม ดีต้องดีแน่แหละ มันจะไม่ดีได้ไงแล้วก็หวดหน้ากันเข้าไปครับ สวบเข้าไปหนึ่งที เลือดไหลกันเป็นน้ำครับ มีบางส่วนที่ ผีปลาพิษบางตัวที่กลายเป็นผีคลานไปแล้วนะจุดนี้ นี่แหละครับ เราเข้าออกแบบนี้ ถ้ามันไม่ได้เป็นพวก Dead Boss หรือเป็นซอมบี้ตัวใหญ่ตัวยักษ์มาอะไรประมาณนั้นประมาณนี้เนี่ย สามารถที่จะจัดการได้แบบง่ายดายมาก โอเค จบกันแค่นี้แหละคืนนี้ คืนที่ 314 จัดไปแบบหนักๆแน่นๆ เราไม่เจอผีผุดกันมา 3 คืนแล้วนะ พี่อาร์มเริ่มรู้สึกกลัวแล้วว่าคืนนี้เขาจะผุดกันแบบเบิ่มๆ หรือไม่ก็พุ่งแบบเบิ่มๆ กลัวเหลือเกินมาเป็น Spearton ซอมบี้ครับ มาทำไมครับ Spearton ซอมบี้ ก็มาโจมตีเรานั่นแหละครับ ถามได้ปะโท เฮ้ย Spearton ซอมบี้ล้วนปะเนี่ย มีแววจะล้วนนะครับ มีแววจะล้วนอยู่เอาล่ะทีนี้สั่งโจมตี แล้วก็วิ่งเข้าไปสวบครับผม สวบซอมบี้ Spearton เข้ามากันเป็นซอมบี้ Spearton ล้วนจริงๆนะเนี่ย แต่ก็ดีแล้วล่ะ ซอมบี้ Spearton ล้วนถึงแม้ว่าจะเลือดเยอะ แต่ก็เลือดไม่เยอะเท่าซอมบี้ Spearton ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ แป๊บเดียวเราก็มายันกันหน้าบ้านแล้วนะครับ ผัดกันสวบแบบสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ นั่นแหละครับ กระโดดเข้าไปครับ การกระโดดพุ่งของเราไปใส่เขานี่มันเป็นอะไรที่เจ็บแสบ damage คืนนี้อยู่ที่ 306 ซึ่งก็จัดว่าใช้ได้ ไม่แย่ โอ้โห สวบหน้าไปทีหนึ่งครับผม ถึงก็ตายกันเลยทีเดียวร่วงกันเป็นน้ำ เอ้ยไม่ใช่ ร่วงกันเป็นมะม่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ เป็นซอมบี้ skeleton ก็ร่วงได้ถึงแม้เลือดจะเยอะ แต่จะฆ่าเขาหมดก่อนข้ามคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราก็พยายามจะสวบหน้าเขาอยู่นะ บางตัวก็กระเด็นออกนอกจอนะครับ ข้ามคืนก่อน ตายก่อนครับเยี่ยม คืนที่ 315 ซอสวาด6 skeleton 4 เอ๊หลังๆนี่มันแปลกๆนะ ผีผุดไม่มาผีพุ่งไม่มานะครับ รู้สึกมีรางสังหรณ์ไม่ดีว่าถ้าเกิดเขาจะพุ่งจะผุดกันมาทีนึงนี่มันจะมากันแบบเบิ่มๆนะ รู้สึกอย่างนั้นนะครับ โอ้มากันแล้วครับ คราวนี้โอ้ซอมบี้ skeleton dead boss ไม่ใช่ซอมบี้ skeleton ยักษ์3 dead boss 3ครับ คืนนี้คงไม่จบกันง่ายๆแล้วล่ะครับนะ ถ้าเกิดมากันแบบนี้นะครับ จะง่ายจะยากไม่รู้ตอนนี้ผุดกันขึ้นไปแล้วก็กระโดดสวบมัน ตีกันมั่วซั่วนัวเนียกันไปหมดครับ มีโมโรไคด้วยครับ ยืนโดนตีหัวโยกอยู่ตรงนั้นครับ คือคืนนี้นี่เป็นค่ำคืนที่แบบว่ามี unit หลากหลายเนาะ ขาดแค่ผีผุดแล้วก็ผีพุ่งนะครับ มา dead ก็มา toxic dead ก็มาโมโรไคมา ซอมบี้ skeleton ตัวบอสมาซอมบี้ skeleton ธรรมดามา แล้วก็ dead boss ก็มาครับผีเดินผีดงผีเดินอะไรมากันหมดเป็นเรื่อยเปื่อย dead เดิร์ดตายกันไปเอ้ยไม่ใช่ dead เดิร์ดมากันหมดไม่ใช่ตายกันไปโอ้เราจัดการตัวบอสได้หมดเลยเหรอเราเก่งกันขนาดนั้นเลยเหรอครับอ๋อมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้านครับยังทำอะไรเขาไม่ได้เราจ้องจะเล่นเขา ไหนดูซิจะเป็นยังไงสวบกันไปครับตอนนี้ก็ซอมบี้หินยักษ์เราเข้ามาใกล้เขามากแล้วนะโอ้โหโจมตี damage ขึ้นกันเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงดีกว่าครับ จะได้น้ำได้เนื้อหน่อยเมื่อกี้เห็นว่ามี ซอมบี้ skeleton บอสซอมบี้ skeleton ตัวยักษ์กระเด็นไป กลับเข้ามาแล้วครับ เราจ้องจะสวบเขาได้ไหมเนี่ยหันหลังกลับนิดนึงครับถอยหลังกลับนิดนึงแล้วหันไปสวบครับจะได้น้ำได้เนื้อหน่อยสวบ ตายไปหนึ่งครับซอมบี้ skeleton บอสแล้วก็สวบไปอีกหนึ่งครับผมหงายเงิบเหมือนกับมีซอสวาดเราตายคนหนึ่งนะไม่รู้ตายเพราะอะไรนะครับ เกิดมาเป็น dead ยืนอยู่ตรงนั้นนะ คืนที่316มีซอสวาดตายคนหนึ่งจริงๆด้วยพี่ไม่รู้ว่าตายกันเพราะอะไร งงเหมือนกันอาจจะโดนผีเอ้ยมากันแล้วครับผม นั่นคือผีผุดบอกแล้วว่าเขาจะผุดกันมาแบบเบิ่มเบิ่ม อุ้ยไคไรเดอร์เรามีตัวหนึ่งกำลังจะตายรีบผุดขึ้นมาก่อนผุดมาป้องกันก่อนโอเคเดี๋ยวพี่อาร์มเติมเลือดก่อนครับไม่ไหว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  เติมเลือดก่อน ต้องเติมให้ไคไรเดอร์ด้วยนะ โอ้ โหผุดกันมาแบบ อัศจรรย์ทันด่วน ดีนะเราแบบว่ามี unit นู่นนี่นั่นทันนะครับเอ้ยไม่ใช่ดีเรามี unit ที่มาตั้งรับอะไรไว้ก่อนนะแต่ว่า unit ตั้งรับเราก็น่าจะตายไป หลายเหมือนกันครับโอ้โหดูจากศพแล้ว ซอสวงซอสหวาดน่าจะเละเทะครับแล้วก็ เผลอๆกองกำลังที่มาตั้งรับของเราตายหมดนะน่ะในขณะที่ไคไรเดอร์เราเกือบตายครับพี่อาร์มใช้เวท mass heal ทันนะโอ้โหอันตรายครับอันตราย นั่นแหละสิ่งที่พี่อาร์มกลัวแบบเมื่อกี้มันจะเกิดขึ้นนะก็คือแบบว่าอยู่ดีผีผุดก็ผุดกันมาแบบเบิ่มๆนะครับ แล้วก็ทำให้ไคไรเดอร์เราตายแล้วนั่นจะทำให้การเสกผีของเรานั้นสะดุดพอเราเสกผีสะดุดก็จะทำให้เราผ่านคืนนั้นยากขึ้นครับเพราะว่าผีเราจะออกมาน้อยลงนะผีผุดอ่ะ คืนที่317ขอ spearton เอ้ยไม่ต้อง spearton ซอสบาทมาเยอะๆเลย มาเบิ่มๆเลยครับไม่ต้องใช้ spearton แล้วครับ สร้างไว้ด้วยครับ item สร้างไว้โอเคคือเราโดนโจมตีทีเดียวก็ตายแล้วล่ะในช่วงนี้นะ พี่ยามก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ต้องใช้ spearton ก็ได้นะเอาเป็นซอสหวาดเบิ่มๆเยอะๆก็น่าจะไหวนะครับคือยังไงโดนโจมตีทีเดียวก็ตายอ่ะ ก็เอาซอสหวาดมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะโอ้โหผุดกันมาแบบ ยัดหน้าอัดหน้าบ้านเราอีกแล้วครับมีเขาเรียกว่า ซอมบี้หินยักษ์เราเลือดหมดไปบ้างเพราะว่าโดนผุดอัดขานะครับ เนี่ยแหละสิ่งที่พี่อาร์มกลัวที่สุดก็คือการโดนผุดอัดขาเนี่ยแหละแต่พอเราเริ่มผุดเซตแรกชุดแรกได้ชุด2ชุด3ตามมาเราเริ่มสบายแล้วนะครับมันก็จะผ่านแน่ๆในคืนนี้ มันคือความยากลำบากของการเล่น Endless Day นะครับไม่รู้จบตายจริงๆเราก็โกงมาจนถึงคืนที่310กว่าแล้วจะถึง320แล้วนะเนี่ยโกงไหมพี่อาร์มไปเก็บเพชรมาแล้วก็ซื้อเป็นไคไรเดอร์มาก็ถือว่าโกงนะจัดว่าโกงอยู่ตอนนี้ทางฝั่งเราก็ยันหน้าบ้านนะครับแล้วก็อยู่กับ spearton ซอมบี้ตัวบอสนะครับพร้อมกับผีคลานอีกมากมายเราได้ทำการสวบหน้าเขากระเด็นกลับหลังกันไปเลยทีเดียว โอ้ถ้าสวบหน้ากันขนาดนี้กระเด็นกลับหลังขนาดนี้แล้วเลือดยังเหลือเยอะขนาดนี้ก็คืนนี้ก็น่าจะจบกันแค่นี้ครับสวบหน้าเข้าไปเลือดไม่ลดเลยครับจบแล้วครับคืนนี้ ถ้าเลือดไม่ลดแบบนี้ทำอะไรเขาไม่ได้เอาเขาไม่ลงครับรอเวลาข้ามคืนครับตอนนี้ดูไอ้ซอมบี้ตัวเดสเราที่เกิดจากการตายของซอสวาดเราไปตีเขาตีทีละ30น่าสงสารจริงๆตียังไงก็ไม่เลือดไม่ลดนะครับ คืนที่318จัดซอสวาดมาอีกให้ซอสวาดเป็นเป้าโดนโจมตีเขาเรียกว่าตัวแทงซึ่งเลือดน้อย เฮ้ยมาแล้วครับผมอย่าผุดขึ้นมาแบบนี้ครับเอาซอสวาดรับศึกครับซอสวาดโดนตีทีเดียวตายอ่ะเฮ้ยโอ้โหมีพุ่งมาอีกเกือบดีนะสั่งโจมตีทันครับ ผีผุดเราเลยมาป้องกันผีพุ่งเขาได้ทันโอ้โหช่วงหลังๆนี่อยู่ดีๆก็ เขาเรียกว่าเป็น surprise attack นะครับ ผุดมาให้เราตายใจแล้วพุ่งมา แบบเราไม่ทันตั้งตัวถ้าเราโมแต่กดตั้งรับเนี่ยก็อาจจะไคไรเดอร์เราอาจจะอันตรายและตายได้เจ้าพวกนี้นี่เริ่มมีแผนการที่แยบยลมากขึ้น น่ากลัวจริงๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามสู้ให้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็มีตัว Dead Boss กับ Spearton ยักษ์ตัวนี้ครับ Spearton ซอมบี้ Spearton ยักษ์ที่โดนโจมตีหัวโยกอยู่ตรงนี้อยู่ โจมตีหน้าหลังโอเคตายกันไป2ตัวบอสตายตัวลูกน้องไม่มีปัญหาครับเราก็จะไล่สวบไปทีละตัวทีละตัวการสวบของเรานั้นช่างรุนแรง เพราะว่าสวบกันทีละหลายตัว เราเน้นรุมครับผม นอกจากเราจะเน้นรุมแล้วเรายังโกงอยู่ด้วยด้วยการเอาไคไรเดอร์มาเยอะๆนั่นเอง จัดไปก็มีซอสวาดเราตายไปบ้าง กลายเป็นผีเดินอยู่ตรงนั้นน่าสงสารจริงๆ คืนที่ 319ไปสร้างซอสวาดมาเพิ่มอีกครับ ชดเชยกับพวกที่ตายไปในคืนที่แล้ว ป้องกันขาไคไรเดอร์เอาไว้ครับ เผื่อมันผุดกันขึ้นมาอีก เราจะได้ตั้งรับทัน ถ้าไม่ผุดไม่อะไรกันขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าเราได้ผุดก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้เราสามารถมีกองกำลังมาตั้งรับได้แบบสบายๆ ฝั่งนู้นมาเป็นคลานครับ คลานกันมาทำไมครับทำไมไม่เดินครับ คลานมันช้านะเพื่อน แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็จะทำการรวบรวมสมัครพรรคพวกของเราไว้ กว่าเขาจะมาตีบ้านเราก็น่าจะใช้เวลานาน เราน่าจะเสกได้ถึงชุดที่ 3 ดูการโจมตีของเขาครับทีละ 466 พี่ก็โหดกันเกินไงแป๊บเดียวแตกครับ โอเค รั้วนี่ถ่วงเวลาได้นิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าถ่วงเวลาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทางฝั่งเขานี่มีดึงหัวเราด้วยครับ โมโรไคแน่นอน แต่ว่าโมโรไคอยู่ไหน น่าจะอยู่หน้าบ้าน นั่นไง โมโรไค2ด้วยดูเห็นเคียวแวบๆเมื่อกี้นี้ โมโรไค2ครับ มีผีผุดด้วยครับ ผุดหน้าบ้านเราหรือเปล่าครับ ก็น่าจะผุดหน้าบ้านเราแต่ว่าเราน่าจะเอาตัวรอดกันได้ แต่ตอนนี้สำคัญเลยคือซอมบี้สเปียตันบอร์ดครับที่มีอยู่2ตัวนั้นเราจะสามารถฆ่าเขาได้หรือไม่ จะไปยันกันอยู่หน้าบ้านแล้วเรายังไม่สามารถที่จะฆ่าเขาได้เลย เนี่ยมายันกันหน้าบ้านแล้วเอาออกนอกรั้วแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็คงโจมตีเขาลำบาก ซอมบี้สเปียตันตายไป1แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือไคไรเดอร์ เอ้ยโมโรไค2ชอบพูดผิด ชอบพูดสลับกับไคไรเดอร์นะครับ มีโมโรไค2แล้วก็อ้าวเหลือ1แล้วครับผม โมโรไคเหลือ1แล้ว แล้วก็เดท แล้วก็ซอมบี้สเปียตันบอสที่กระเด็นออกนอกจอไปอีก1นะครับ ตอนนี้ก็ยันกันหน้าบ้านครับ รอจังหวะจะสวบครับ เดี๋ยวพี่อาร์มรอให้กองทัพมัน stack กันเยอะๆก่อน ยันกันเยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยว เราจะสั่งกลับหลังทีนึง แล้วก็หันกลับมาสวบ หันหลังทีนึงแล้วสวบเลยครับ สวบตายเลยครับผมทีเดียว จบไหมเนี่ย เอ้ย มันยังมีซอมบี้สเปียตันบอสอยู่1ตัวไม่ใช่เหรอ อ๋อ ข้ามคืนก่อนครับผม หน้าบ้านเราไม่มีอะไร คืนที่320 อู้ เก่งมากคืนที่แล้ว ซอสวาดไม่ตายเลยครับ เยี่ยมครับ คืนนี้ก็คอยระวังขา ไคไรเดอร์ไว้หน่อยแล้วกันนะ เราจำเป็นต้องใช้งานพวกนายนะซอสวาด ใช้ในการเป็นเหยื่อล่อผีผุดครับ พอผุดขึ้นมาปุ๊บซอสวาดก็หมดประโยชน์ละ คืนนี้เข้ามากันเร็วมาก แต่ว่าเป็นผีแบบ ธรรมดาธรรมดาชาวบ้านร้านตลาดไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวเรา โอ้โห ไม่ทันพี่ยามว่าจะ stack ผีผุดสัก 3-4 stack เขาบุกกันมาก่อนครับ แล้วก็มีผีผุดมาผุดอัดหน้าบ้านเราอีกต่างหาก แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีผีผุดของเราที่รับศึกอยู่ ในส่วนตัวพี่อาร์มตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคืนที่400มันจะ เจอกับอะไรเราจะเจอกับอะไรครับ พี่อาร์มจะได้เจอไหมแบบว่าเผชิญหน้ากับซอมบี้หินยักษ์20ตัวอะไรอย่างนี้หรือกิฟฟอน20ตัวซึ่งถ้าพี่อาร์มต้องเผชิญหน้ากันในระดับนั้นพี่อาร์มก็อาจจะแพ้ได้ <laughs> มันก็โหดเกิน เอ้าเฮ้ยไอซอมบี้สเปียตอนบอสมันมาอยู่กันตรงนี้แล้วครับผมดีมันไม่แซะไคไรเดอร์เราตายแล้วนะ กองกำลังหลักของเราก็ยันกันหน้าบ้านแล้วมั้งแล้วมีตัว dead boss ตัวนั้นครับซึ่งก็น่าจะตายในอีกไม่ช้านะครับเอาตีไปฝั่งนั้นอีกละ ตายไปนั่นแหละ ทีนี้ก็เหลือผีคลานตรงนี้ คลานกันเข้าไป อยากคลานก็คลานเราไม่ว่าหรอกแต่ใจดีเดินมาดีกว่ามันจะเร็วกว่าหันหลังกันมาหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวรอสวบครับมันมีตัวคานอยู่คานขวางแล้ว สวบตายไปจบแล้วเนี่ย จบไหมเอ่ยจบครับผมเยี่ยม แล้วผมแล้วนี่ก็คือไม่รู้จักจบตายคืนที่311ถึง320เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อใน321ถึง330นะครับมันเริ่มมีการโจมตีที่พลิกแพลงขึ้นมาแล้วนะพี่อาร์มก็ต้องพยายามปรับตัวและรับมือกับเขาให้ได้นะครับหลักสำคัญเลยก็คือรักษาไคไรเดอร์เราไว้ เอาละครับประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม